นี่เป็นตู้แอร์หรือคอยล์เย็นนะฮะสองศูนย์สอง ใหญ่ขนาดนี้เลยใหญ่มากนะเนี่ย ยุคเก่าจะเป็นหลอดทองแดงนะฮะ นี่คือจุดที่รั่ว นี่เลย มีคราบน้ำมันคอมอยู่นะ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สอง C Class อันนี้ ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนอะไรบ้างนะ ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนอะไรบ้างนะคอยล์เย็น คอยล์ร้อน คอมไม่เปลี่ยนเนี่ย อืมมีมีคอยล์เย็นกับคอยล์ร้อนคอยล์ร้อนก็ที่ถ่ายให้ดู อี พี ที่แล้วฮะวางอยู่โน่นที่มันรั่วอยู่ อันนี้มีเปลี่ยนคอยล์เย็นด้วย ก็ ขั้นตอนการรื้อไม่ว่ารุ่นไหนฮะ อันนี้เก่าแล้วนะรุ่นพ่อแล้วนะก็ยังต้องรื้อทั้งตู้แบบนี้ฮะจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะที่เขาจะอยู่ใต้เก๊ะฝั่งซ้ายบางรุ่นเขาจะรื้อแถวๆนั้นนะ แต่พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วถอดมาทั้งคอนโซลฮะถอด คอนโซลชุดใหญ่เลยเนี่ย เหมือนกันเลย ตั้งแต่ gen เก่าจนถึง gen ปัจจุบันฮะจะรื้อเหมือนกันลักษณะแบบนี้หมดทุกคันเลยนะครับการรื้อตู้แอร์ คอนโซลคอนโซลเนี่ยเอาลงมาอย่างที่เห็นเลยฮะโอ้ดูคัน สนิมกินมาแล้วเก่าไม่เก่าดูฮะเนี่ย สนิมกินได้หมดละ โอเคฮะเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องราคาเดี๋ยวผมแปะขึ้นให้ที่หน้าจอฮะสำหรับราคาคอยล์เย็นนะ